ห้าหกเจ็ด
อ่ะเจ็ดเอาเลขอะไรมาวาง
เจ็ด
หยิบมาเลย อืม
เจ็ด
เจอยางเอามาวาง
ไม่รู้ก่อนเนี่ย
ค่ะ หยิบมาเลยค่ะ วางข้างล่างเลย และไม้เล็กๆนะคะ มีกี่อัน
สาม
อ่าสามเอาเลขอะไรมาวาง
สาม
เจอยังคะ อ้าวเฮียได้อะไร หลอดมีกี่อันคะ เฮียหลอดมีกี่อัน
สอง
แล้วแก้วโยเกิร์ตสตรอเบอรี่นะคะ
ห้า
ห้าอันต้องเอาปากจระเข้กว้างๆ หันวางด้านไหน หยิบมาวางเลยเฮีย อ่าหยิบไปวาง โมนาเจอยังลูกเลขสาม หยิบขึ้นมาแล้ววางเลย อ้าวหันด้านไหน ปากแหลมๆจระเข้หันไปด้านไหนคะ ของเฮีย เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่านะ ปากอ้าอ้าต้องหันไปด้านที่มาก ถูกไหมคะ สิบสองมากกว่าห้า มีไหม ไม้ไอศครีมอันใหญ่มีเท่าไหร่คะ
เจ็ด
แล้วไม้ไอศครีมอันเล็กล่ะ
สาม
สาม อันไหนมีเยอะมากกว่า
เจ็ด
เจ็ด เยอะเลยใช่ไหม แล้วสามล่ะเยอะหรือน้อย
น้อย
น้อย เอาปากจระเข้กว้างๆ จระเข้มันหิว อ่า จระเข้หิวอยากกินอาหารเยอะๆ โอเคค่ะ อันไหนเยอะนะ เจ็ดกับสาม อันไหนเยอะมากกว่า
เจ็ด
เท่าไหร่นะ
เจ็ด
โอเค